สวัสดีครับชมรมเกมเมืองไทยที่ผม gongza ครับในเกม Delta Force Black Hawk Down ครับเป็นด่านที่ 6 กันแล้วครับบอกเลยว่าเนื้อเรื่องค่อนข้างจะเข้มข้นสุดๆแล้วครับตอนนี้โดยด่านที่ 6 ครับ Midnight Walker ครับเวลา 3 ทุ่มครับหน่วยอื่นๆยังคงกระจัดกระจายอยู่ทั่วทั้งพื้นที่ครับและถูกกองกำลังอาสาสมัครขัดขวางนอกจากนี้ศัตรูก็ไม่ได้พร้อมที่ยอมแพ้การรวมตัวและป้องกันจุดตกครั้งแรกกลายเป็นเป้าหมายของทุกคนครับก็เรียกว่าเป็นอีกหนึ่งด่านที่ใช้เวลานานพอสมควรและยิงกันแบบมันมากๆครับผมและบอกเลยว่าด่านนี้ค่อนข้างมืดรอดูกันได้เลยว่ามันจะเดือดขนาดไหนก็อย่าลืมกดไลค์ แชร์เปิดใจ gongza ด้วยครับและก่อนที่จะรับชมคลิปครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมครับผมขอแนะนำ Termcodegame บริการเติมเกมมือถือเกมออนไลน์เปิดให้บริการมากกว่า 3 ปีสะดวกปลอดภัยแน่นอนครับและก่อนซื้ออย่าลืมใส่โค้ด TGBD2024 เพื่อรับส่วนลด 3% สูงสุดถึง 50 บาทก่อนจะซื้ออย่าลืมใส่กันด้วยนะครับและตอนนี้ครับ Delta Force นะครับเปิดให้เติมผ่านทาง Termcodegame แล้วครับสำหรับใครที่สนใจครับโดยแบบผ่านทางแพลตฟอร์ม Steam ครับเพียงแค่ใช้ UID ก็สามารถเติมได้เลยครับและก็ในส่วนของใครที่เล่นทางเซิร์ฟ Garena ครับใครล็อกอินผ่านเฟซสามารถจัดได้เลยนะครับก็โปรโมชั่นตามนี้เลยถูกกว่าเติมเองแน่นอนครับและนอกจากนั้นนะครับยังมีบริการเติมเกมให้เลือกอีกหลายเกมครับไม่ว่าจะเป็น ROV Valorant Call of Duty Warzone และเกมอื่นอีกมากมายครับและฝากกันไว้ด้วยนะครับสำหรับ Termcodegame ครับบริการฉับไวใส่ใจลูกค้าทักหาเพจ Termcodegame ได้เลยลิงก์อยู่ใต้ description ครับอย่าลืมใช้บริการกันนะครับ
คืนนี้
ว้าว กลางคืนแล้วใช่ไหมนี่
น่าจะเป็นฉาก เก็บกู้แล้วไหมใช่ไหม
น่าจะ
You did all you could here.
ทำเต็มที่แล้วนะ
They should have sent the medevac.
The more men would get torn up. And right now, we'd be out there defending another crashed chopper. You got your men this far. You did it right today. You need to start thinking about getting these men out of here. Listen up! Our forces are on the way. Get out there, find our guys, and bring them back. No one gets left behind!
เอาว่ะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลังว่ะ
Rendezvous point at the crash site. Get there and prepare for exfil.
Iron Sight ด้วย
All teams, report status.
เราเริ่มใหม่ แต่ต้น
กระสุนเยอะ 0 30 ครับ 600 โอเค
Gotta get my wounded out first. Requesting support.
แต่ต้องยิงเทียนนัดอยู่แล้วอ่ะกดรวมไม่ได้
There now. Kilo 1-1, go check on Juliet 6-4.
เข้าซ้าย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 
เข้าซ้ายเลยเข้าซ้ายเลยไปเรา speedrun เลยครับ
All teams,
เราเป็นงานเราเป็นงานเราเป็นงาน
on the streets as you proceed to the crash site.
เรา speedrun speedrun
ไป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 
เลย
Market have cut off our route to the rendezvous point. Kilo 1-1,
มองอยู่
find a way to take them out.
โอเคเคลียร์ซ้ายเคลียร์
ขวายิงขวายิงขวายิง
เลยยิงผมแดงเลยเฮ้ย ยิงแรงเกินน้อง ผมแดงเลย
เตะตายโอ้ย โอ้ my god
โอ้ยเอาใครล่วง
เพื่อนล้มแล้ว
มาถึงล่วงเลยเพื่อน
ไปฮิวกัน
โดนแล้วโดนเตะเหรอ
ได้โดนเตะเข้าไปโดนเตะ Reload
โอเคคิวป้าบ
โอ้ย
ยังได้อยู่เพื่อนไปต่อ สบายสบายชิวๆแค่นี้แค่โดนเตะแผลไม่เท่าไหร่
พยายามยิงอยู่พยายามยิงอยู่
โอ๊ยคนข้าม
ข้างหน้ามี
เจ็บชีพเป่งเลย
โอ้ย
ต้องเคลียร์ข้างบนด้วยผมว่ามันมีทนายด้วยนี่ใช่ปะจำได้
ตาย ไม่รู้เหมือนกัน
มันมีทนายอยู่ด้วย
โอ
โอ้ยแม่ง้เอ้ยแป๊บเดียวเอายาผมไปเยอะเหมือนกันเนี่ยเพิ่งรู้
ยยืนรับ damage ซะด้วย มี snipe มี snipe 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 มีตรงนี้ โอเค
โอ้ยแม่งเอ้ยทนายโดนนัดผมนัดเดียวผมยาล่วงเลยอะ
ตาย โอเค
เสียยาหนึ่งนัดเลยแม่งยิงทีเดียวแดงเลยไหมข้างบนยังอยู่พี่ข้างบนยังอยู่
โอเคฮิวก่อน
โอเคล่วงทนายตายละ
สวยพี่กำลังไป
ผมเจอทนายแล้ว
สวยสวยลงมาลงมาลงมา reload
เรียกได้ว่าตอนนี้ใช้กระสุน ประหยัดสุดๆอ่ะผมใช้ปืนพกยิงทนายอะคิดดูดิ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว เฮ้ยมันยังได้อยู่กระสุนเยอะอ๋อแต่ปืนยังยิงยากด้วย ดันเข้าแล้วดันเข้ากับเพื่อนละ
โอเค
ขวาเคลียร์
โอเคล่วง
ซ้ายซ้ายเคลียร์
โอเคล่วง
ขวาหนึ่งตัวขวาตาย
Kilo 1-1, arrived at the market.
ไกลๆล่วง โอเคล่วงตัวนึง
Mortars are deep inside. Be on the lookout for militia as you enter.
หลังไกลๆยิงอยู่
เรียบร้อยอีกตัว
reload
เรียบร้อยล่วงไม่ต้องยิงแบบว่าเม้มจริงๆอ่ะ
โอเค เหมือนเดิมรอบนี้โอ้ขึ้น high ground พี่ช่วยอะไรไม่ได้แล้วนะ
เข้าซ้ายเข้าซ้ายเร็วเข้าซ้ายเร็วเข้าซ้ายเร็ว ก่อนที่เราจะโดนมอท่า
ระวังระวัง
ล่อหัวเรา
เข้าแล้วพี่เข้าแล้วพี่เข้าแล้วพี่เข้าแล้วโอเค
เอ้ยมีคนพี่โอเคสวยเพื่อนยิงให้ เจ็บมากขาหักวิ่งไม่ได้
ตามแล้วเดี๋ยวพี่ขึ้นบนเดี๋ยวพี่ขึ้นบน
วิ่งฟับโอ้ยโอเครอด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 
พี่ iron sight ยิงเลย บนตายไปหนึ่ง
เจ็บมากเลย
มองไม่เห็นป่านมันตายอยู่แล้ว
ไปตรงนี้เคลียร์ เรียบร้อยล่วง
โอเคมาขึ้นบนละ ตอนไหนน่าจะมีตรงนี้ระวังด้วย
โอเคงั้นเดี๋ยวผมเล่นข้างล่างให้แล้วกัน
ใช่ต้องออกไปดันก่อนมองอยู่
ไปทางลงอยู่ไหนวะเนี่ย ผมกำลังเดินไปเด้อ
อ่ะฮะ ใครยิงวะ
หลังหลังไม่รู้มีไหม
มาละ
ผมกำลังเรียบซ้ายไป
ตาย ขวายิงมาปะ
แม่งก็ยังจะมีคน พอผมตายแล้วตัวนึงโอ๊ย
มีขนาด ตาย
ในบาร์สวยพี่ แม่งลุกขึ้นมายิงผมหน้าหงายเลย
มองอยู่ ฝั่งนู้นยิงไม่ได้นะมองไม่เห็น
แม่งเอ
มีอีกตัวมีอีกตัวมีอีกตัว
้ยแม่งอยู่ในบาร์น้ำปั่นเนี่ย
ตายตาย โอเค
โอเคล่วง
ดันพร้อมกันเลย
ไอ้บาร์น้ำปั่นไปยังวะเนี่ย
Swapping mags!
ยังนี่หว่ายังอยู่อีก
นี่กำลังลงไป
โอเคน่าจะไปแล้วพี่
ตรงนี้เดินดีๆ ห้ามติดขอบ
ไอ้บาร์น้ำปั่นไปแล้ว
Friendly down!
เอาเพื่อนล่วงพี่เพื่อนล่วง
ตายโอ้ยเพื่อนโดนข้างล่างยิงบ้าเฮ้ยเดี๋ยวพี่ขึ้นมาช่วยเพื่อนก่อน
Reloading!
กำลังขึ้นมา โอ้เหนื่อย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 
น่าจะหมดแล้วผมว่า
ใช่
Reviving him! Provide cover!
เข้าบาร์น้ำปั่นกันฮึบ
ชุบอยู่ครับชุบอยู่ครับ
โอ้ยังอยู่ยังมีอยู่
มีสไน
โอ้ทนาย มาแล้ว
ในบนนั้นแหละ บนนั้นบนนั้น โดน
Contact!
หัววะเฮ้ยไอ้เรื่องซ้ายยิงสไนตาย
สุดยอด แจ่มจัด
<laughs> ตายว่าตายเลยโอ้โห อย่างเทพ
Watch out over there!
นี่อย่างเทพช็อตนี้อย่างเทพ
เรียบร้อยฝั่งซ้ายก็ตายแล้ว
Changing mags!
กำลังไป
We got a situation there!
ไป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 
ส่วนตอนนี้ผมประหยัดยาด้วยนะเพราะว่า
เข้าใจได้
คือถ้าไม่แดงผมไม่ใช้อ่ะ
มันก็ต้องประหยัดหมดแหละตอนเนี้ย <laughs> เรารู้แล้วว่าด่านมันเล่นยังไงเว้ยก็ต้องประหยัดหมดทุกอย่างแหละ
<laughs>
ข้างบน ตาย
โอเคเดี๋ยวมีถังขยะตัวหนึ่งขึ้นมา
เออ
ได้นี่เลย
ขวาจะมีตัวหนึ่งขวาจะมีตัวหนึ่งนี่เราโหดเราโหดเรา aimbot ตรงนี้จะเดี๋ยวจะไม่มา
Watch out over there!
ผมแดงแล้วขอฮิวแป๊บนึง
ฮิวเลย
They're all over me!
Reload
Reloading! Cover me!
ไอ้ sniper ไอ้นี่แม่งกินยาผมไปเยอะเหมือนกันตอนที่เริ่มต้น
มีคน ระวังอยู่ประตูอีกป่ะ เอ้ยเพื่อน
แล้วประตูใช่
รับทุกเม็ด ผมเนี่ยกล้องซ่า
I need cover while I revive him!
<laughs> นักยิงหัวกระบาลเพื่อน เอ้ชุบอยู่ชุบอยู่
เคลียร์บ้านเดี๋ยวผมเคลียร์บ้านให้ที่ชุบเลย
ชุบละ โอเคเอาติดอะไรนี่
เข้ามาเหมือนเดิมเลยนี่หว่า <laughs> ชุบเพื่อนก่อนแล้วค่อยเคลียร์
ใช่ใช่ใช่ ตาย
เออ ไอ้ห้องนี้ผมจำได้
reload ข้างบนข้างบน เข้าในนี้ตัวหนึ่ง
Something wrong there.
โอเค
ตายใช่ปะโอ้มันวิ่งโผล่
โอ้ยัง
วิ่งทะลุประตูเฉยเลย
ไม่กันลงประตูออกมาเฉย โอเคล่วง
โอเค
ล่วงเหรอวะตามอีกทีผมไม่ตาย
โอเคเหมือนเดิมเอ้ยข้างบนปะ
น่าใช่
ฮิวก่อน
ไหนแล้ววะ
ฮิวก่อนลืมไปว่าหน้าแดงแล้วฮิวก่อน
โอ้
โอเค
จากไหนวะน่ะ
ตรงไหนยิงอ่ะ
ยิงจากไหนวะ
โอเคเพื่อนยิงละ
กระสุนก็หายเนี่ย
ดันขึ้นมา
ไปเช็คข้างล่างก่อนนะพี่เผื่อมีอีกนะ
ฉันดันมาแล้ว
ของนี้น่าจะหมด
ตายตายตาย
โอ้โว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 ้
โอเคเคลียร์
โอเคเรียบร้อยลง
เดี๋ยวพี่ขึ้นอีกเดี๋ยวพี่โอ้ยบ้าเอ้ยโอเค พี่ขึ้นอีกฝั่งพี่ขึ้นอีกฝั่ง
โอเคฝั่งนี้ลงอีกตัว แป๊บนึงพี่ขอลาแป๊บนึง
ไปเลย ได้ได้ได้
โอเคผมเราจะขึ้นนะ
พี่ขึ้นละมา
หนึ่งสองสาม
ตายตัว
ฝั่งผมไม่มี
ซ้ายเคลียร์
มีตรงฝั่งมีฝั่งตรง โอเคลง
เคลียร์ เคลียร์
เฮ้ยเสียงอะไรตุบตับบ้าเลย
มาวะ
แม่งเดินตุบตับอยู่ตรงนี้
อ๋อโอเคได้ทุบให้ นี่แน่
Kilo 1-1, the mortars have been cleared.
โอเคเคลียร์
Mortar shelling has ceased.
มีกระสุนอยู่900ใครจะเอา
พี่มีอยู่เยอะอยู่ให้เพื่อนดีกว่า
We need reinforcements.
โอเคเราต้องไปตรงนู้น
ต้องรอเพื่อนขอแล้ว
We got a situation there.
ไม่เราไปกด
ลงหนึ่ง
G อัดหน้าได้เลย เราจะให้อ่ะ
ก็ เผื่อเพื่อนแบบว่ายังมีเยอะอยู่ไง
ได้ไป
ข้างล่างพี่ข้างล่างไฟฉายส่องกบอยู่นะ ร่วง
มองไม่เห็นว่ะ
หรือไม่ร่วง โอเคร่วงละ
โอเคพี่กำลังลงล่าง วิ่งครับวิ่งครับวิ่งครับ โอเค เหนื่อยเหลือเกิน เหนื่อยตรงที่ว่า เหมือนทหารทั้งหมดมีอยู่แค่3 คนเนี่ย
<laughs> เออจริง เหมือนเราทำงานกลุ่มอยู่แค่เนี้ย
เออ วิ่งซ้ายนะวิ่งเข้าซ้ายเหมือนเดิม
โอเค
อ๋อต้องขึ้นข้างบนครับขึ้นข้างบนโอเค
มาปืนพกแล้วกันโชว์เทพโชว์เทพ
โอเคเคลียร์ โอเคเห็นละ เรา
เดี๋ยวปีนอพาร์ตเมนต์
Engaging!
เยอะมากเยอะ มาก
Get him off me!
เคลียร์ เปิดประตู
โอเค
ซ้ายเคลียร์
Changing mags!
เราไปตึกนู้นเนาะ โอเค
ได้แล้ว
ไปตึกนู้นเลย
กระโดดเข้าซ้ายเลยพี่เข้าบ้านก่อนเลยขวามีคนนะพี่จะมีคนมาคนนึง
เข้าละ เข้าละ ตายตายคิวก่อน
โอเค
Applying first aid!
โอเค
เรียบร้อยคน
First floor clear!
ลงบันได
First floor เคลียร์
Reloading! Cover me!
โอเค first floor clear
ระวังช่องด้วย
เราจะไม่ไปตามหาแล้วถ้ามันบอกว่า first floor clear
Enemy attack!
เออ
ข้างบนข้างบน
They got me pinned down!
เรียบร้อยหัวแตก
โอ๊ย
ร่วงลงมาเลย
อ๋ออ๋อ โดนอะไรยิงวะ บ้าเฮ้ยเกือบตาย
มันยิงทะลุประตูดิ
เออ
มันยิงทะลุประตูใช่ไหม
Rangers, this is Kilo 1-1. Where are you now?
นี่ไงมึง
เพื่อนยังไม่มาเลย
Need to clear the building so we can
ประตู แม่งเป็นแมวอะไรเนี่ยเข้าไม่ได้
Second floor clear!
เปิดดีกดเปิดกดเปิด
กดเปิดแล้วแต่มันเข้าไม่ได้เมื่อกี้มันติดอะไรก็ไม่รู้ซากอะไรก็
I need to reload!
โอเคเคลียร์
ไม่รู้ โอ้ย ตึกตรงข้ามฝั่งนี้มี
เออ โอเค
คนนะเนี่ยไม่รู้เพื่อนเราหรือ ไม่ใช่เพื่อนนี่แน่ยิงแม่งเลย
เออขอยา หน่อยครับเพื่อน ได้ยินวะเพื่อนได้ยินปะ ได้โอเค
ได้ยิน ไปเอากระสุนไหม เพื่อนเอากระสุนป่ะ
เออกดเลย เออเพื่อนให้ยาให้กระสุนเพื่อนเลย
แล้วผมให้กระสุนคืน
โอ้ยมันให้ยาอะไรเยอะแยะเพื่อนเยอะไป
Passing ammo.
โอเค
เอากระสุนไปเพื่อนแบ่งคืนแบ่งคืนแบ่งคืน
อ่าโอเค
เฮ้ยเพื่อนพอแล้วเอาเก็บไว้ใช้บ้าง
เออ
New ammo!
โอเค ห้องนี้เคลียร์ห้องนี้เคลียร์
โอเคพี่
ประตูเคลียร์
เอาแต่ถึงแล้วโอ๊ยข้างมีคนตามโอ้โหเต็มหน้ากูเลย
เฮ้ยมีคนขึ้นมา มันดันขึ้นมา
น่าดิ มีในห้องไหนพี่ในห้องพี่ขวามือระวังนะ
ไหนวะ
นั่นแหละขวามือ
reload
Fourth floor clear!
เออ first floor เคลียร์เคลียร์
น่าใช้มีดได้นะอุ้ย
อุ้ย snipe
พี่โดนยิงฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้าม
The building has been cleared!
เข้าหัว
เออจังหวะรีกระสุน
Cover me!
เออจังหวะรีพอดีเป๊ะเลยเมื่อกี้
โดนเข้าไป
โอเค โอ้ย
อ๋อ
เพื่อนให้ยามาตอนนี้มี7 อันแล้วเนี่ย
เอ้ย ผมก็มี7 อันเหมือนกันแต่ตอนนี้เหลือ6แล้วต้องรี
โอเค ตรงนี้เคลียร์ อีฝั่งตรงข้าม
โอเค เดี๋ยวฝั่งตรงข้ามเลยฝั่งตรงข้าม
ตาย โอเค หาที่กำบังยิงมันเลย
เล่นมาเลยโว้ยเล่นมาเลย โอ๊ย แม่งเด้ง
เอ้สไลด์ตายสไลด์ตาย
เอาคนตาย เอาทีหรือเปล่านั่นน่ะ
ไม่รู้ระเบิด
ระเบิดใครเอ่ยเออตะไนแม่งเอ้ยอีกแล้ว
เอาขึ้นไปล้มอะไรข้างบนตรงนั้นนะ
Take care of yourselves.
พี่ยิงข้างล่างอยู่เลย
เพื่อนก็ล้มแล้วน่ะเราเพื่อนก็ล้ม
Be aware, I see large groups of militia forming to the east.
เห็นละ
Kilo 1-2, that's close to you.
ชุบอยู่
Can you intercept and stop them?
แจมแจมแจม
โอเค
ฝั่งนู้นเขาขอกำลังเสริมแล้วน่ะ
ข้างคัน โอ้ข้างควันแล้วข้างควันแล้ว
Flare, I'll send Kilo 1-1 to support you.
โอเค
ฝั่งนู้นเขาขอกำลังเสริมแล้วน่ะเรายังเคลียร์ตรงนี้ไม่เสร็จ
เอ อยังเอาตัวเองไม่รอดเลย โอเคเดี๋ยวต้องลงละ
Reloading!
โอเค
ต้องเป็นเราวันที่ขอกำลังเสริมต้องเป็นเราหรือเปล่า
เออลง เดินมาดีๆเราดิ
ฝั่งนู้นยังไม่หมดเลยนะพี่
ไม่แต่มันขอแล้วเราไปได้เลย ภารกิจมันให้เราไปเลยใช่ใช่ใช่
ไปเลยนะ ต้องเกือบตก
เราแค่เดินลงมาแค่นั้นเองไป โอเค
ยิงไปเองนะเพื่อนอพาร์ต
เออยิงเองแล้วกัน
เพื่อนกระสุนผม
เออภาระจริงๆเลย
มาช่วยแล้วมาช่วยแล้วแค่นี้ ที่เหลือดูแลตัวเอง
ออก เราออกตรงนี้ดีกว่า ตรงนี้มีทางออกปะวะ ไม่มีเราออกทางนี้ถูกแล้ว
ใจห้องน้ำ
เฮ้ยโดดไปโดนไฟปะเนี่ยไม่เอากลัว เลือดลด
ฝั่งนี้เราแวงเลยได้เราแวงไว้ก่อน
เออเราแวงหมดเดี๋ยวเลือดลด
เพื่อน อยู่ข้างบนอยู่เลยอะ
อ่ะเพื่อน let's go let's go เราเพื่อนลงมาก่อน
สรุปเพื่อนโดดลงมา
เออแอก ลงบันไดนะเพื่อน เปิดแล้วบอกเพื่อนแล้วลงบันไดนะเพื่อน อย่าโดดนะเพื่อนนะ โดดลงมานี่แอกแล้วนะ เสียเลือดเสียยาฟรีเลยนะ โอเค ไปเพื่อน โอเค
ตอนนี้เรื่องกระสุนเราไม่ค่อยห่วงเท่าไหร่
ใช่
ผมมี600กว่า
พี่มี30/321อ่ะ
แจ่มจัด
โอเค
ในนี้ไม่มีนะถ้าจำไม่ผิด
ใช่ใช่
เอ้ยมีนี่หว่ามันจะมาตอนข้างหน้า
เราจะออกซ้ายเราต้องออกซ้ายกัน นี่อ่ะกำ
นี่ไงนี่ไง
ลังวิ่ง อ๊อด
โทษทีพี่ จังหวะพี่ยิงแล้วผมนี่พอดีเลยออกไป
รับ รับทุกเม็ด
รับพอดี
โอ้เพื่อนไม่น่าปาสโมกเลยน่าจะเก็บไว้ใช้ข้างบนตรงนู้นมากกว่า
Swapping mags!
ก็น่าจะคิดว่าโดนบอทยิงแหละแต่ไม่ใช่
เออใช่เฮียเด็กแหละ
ยิงกันเอง
เต็มหัว
ยิงกันเอง นี่ก่อน เราต้องให้เราเพื่อนเก็บยาไว้ใช้เลยเพื่อนเอ๋ย เราเกรงใจนายมากเลย
เออ
แล้วเขาก็ให้ผมอีกครับ งั้นคุณก็เอากระสุนคืนไปนี่แลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมเอาไป
โอเคตายระเบิดเบิดใครวะ
ด้วย RPG ข้างบนจำได้
เออ
นี่เรียบร้อยตาย
สวยแขน
Reload!
โอเค
แขนจัดไอ้ตัวนี้แหละที่แม่งเอา
Patching myself up!
ฮิวก่อน
พี่ระวังสไนนะผมจำได้มีสไนด้วยนะ
ยังไม่ฮิวแล้วกัน
เรียบร้อยลงหนึ่ง
สวย
แต่สไนอยู่ไหนไม่รู้
โอ้ยโอ้มีคนยิงมา
มันจะตรงไหนวะไม่ใช่ดีกว่า โอเคลง
สวย reload ยังทำไม
กลัวสไนตายยังอ่ะ
ฮิว ตัวพี่แดงแล้วฮิวก่อน
โอเคตายตาย
โอเค
Damn! I can't break cover!
ค่อยๆเคลื่อนค่อยๆเคลื่อนไปตามกำบังค่อยๆเคลื่อนค่อยๆเคลื่อน
เยอะจังวะ ค่อยไปค่อยไป โอ้เยอะมากเยอะมาก
ไปสองนัดตายสวยมาก
ตาย โอเคขึ้นไฮกราว
ข้างบนไม่มีสไนเลยแปลกเลย
เคลียร์แล้วตรงนี้เคลียร์แล้ว
รอบไปแล้วโดนสไนดังเป้ง
เออมันต้องขึ้นข้างบนก่อนหรือเปล่า
รอบนี้จะไม่มีซะงั้น
Reloading! Cover me!
อุ้ยเพื่อนเราเองเกือบยิงหัวเพื่อนแล้ว
Reload! Cover me!
ไป
นั่นคืออะไรอ่ะ
ขึ้นไป รับตีน
Changing mags!
reload ไปโอเค
อันนี้เปิดไม่ได้
ได้ดิ
What's the situation now?
นี่เราต้องป้องกัน2 นาทีถ้าเราอยู่ข้างในอีกฝั่งหนึ่งเราก็ปล่อยจริงๆเราก็ปล่อยมันยิงกันไปเลยก็ได้เรื่อยๆนะ
น่าสนใจ
เออ
ไม่เปลืองกระสุนด้วย
เออเพราะบอทมันไม่ตายไม่อะไรอยู่แล้วอ่ะแล้วมันไม่มีใครตายด้วย หรือว่าต้องป้องกัน
เรายิงแค่ตรงข้ามแบบนี้ดีกว่าพวก RPG อะไรเงี้ย
ใช่ใช่
Contact! Taking cover in the building! I can't get a visual!
ยิงตัวไกลก็พอ
แต่น่ารำคาญเอาระเบิดไปแดก โอ้ยสไน โอ้ยพี่ขาหักเลย
ตาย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 
I need to reload!
ขาหักเลย
แปลมา
โอเค ผมค่อยอยู่แล้วกันรอแดงก่อน ตอนนี้ขาหักไม่ได้เดินอยู่แล้ว
พยายามยิงอยู่ เน็ต แปร
Reloading! Cover me!
ตรงนี้น่าจะเยอะระวังด้วย
Something wrong there.
น่าจะใกล้มาแล้วผมว่าน่าจะใกล้มาแล้ว
ระเบิดอีกแล้ว อยู่ไหนวะออกข้างล่างเพื่อนเรายิงอยู่ไม่เป็นไร
อยู่ข้างล่าง ปล่อยข้างล่างมาแล้วกัน หรือว่าข้างล่างมันจะขึ้นมาเอาเราข้างบนปะ
ไมาแต่มันต้องผ่านเพื่อนเราก่อนนะ นี่ไงนี่ไงเพื่อนเรายิงอยู่เพื่อนเรายิงอยู่
ก็เลย เพื่อนแม่งปล่อย อยากไปหาสามคนข้างบนเหรอไปเลยโอ้ยระเบิดเนี่ย
โอเค เพื่อนเราปาสโมกไปละ หมอน่าจะสโมกเยอะแน่เลย
Hostiles on the roof of the damaged building!
ปาไม่หยุดเลย
smoke ไม่น่าเยอะพี่แอสเซาอะ smoke เยอะ
โอ้ย RPG
ดูก่อนดูก่อนขาหักทุกอย่างเลยแดงขา
มันดันขึ้นมามันดันขึ้นมามันดันขึ้นมา
โอ้ยเดี๋ยวต้องอยู่ในบ้านนะพี่
ใช่พี่อยู่ในบ้านเลย ไม่จำเป็นต้องออกไปสู้เลยเราอยู่ตรงนี้แหละ
แต่ถ้า RPG มันมาเราก็กระจายเหมือนกันนะ กระจายเหมือนกันนะพี่
reload ก็อย่าให้มันยิงเข้ามาแล้วกัน โอเคนี่เพื่อนเรา
โอเคผมพยายามถอย RPG เท่าที่จะทำได้อยู่
โอเค พี่พยายามยิงข้างล่างให้อยู่
Militia across the street!
ไปฝั่งตรงข้าม
50วิ 50วิ50วิ
ฝั่งตรงข้ามฝั่งตรงข้ามโอเค โอเคลงหนึ่ง
ดันเข้ามาดันเข้ามา
มองยากมากเลยเนี่ย
คุ้มกันอยู่คุ้มกันอยู่
เฮ้ยผมร่วงอีกแล้วทำไมผมร่วงอีกแล้ววะเนี่ย
Reload
ผมร่วง
โอ้เยอะจังวะ
โอ้โหมันขึ้นมาข้างล่างเต็มเลย
ใช่ใช่พี่ยิงข้างล่างอยู่พี่ยิงข้างล่างอยู่
อยู่เล่นข้างล่างเจ็บเลยเนี่ย
พี่ยิงข้างล่างอย่างเดียวเลยตอนนี้
เหลือ 20 วิเหลือ20วิยังได้อยู่
โอ้ยเพื่อน ได้อยู่ได้อยู่ โอ้เยอะจังวะ โอ้มันขึ้นมาโอ้เยอะมาก
โอ้มันขึ้นมาข้างบนได้ไงนี่
มาเดินผ่านพี่ไป
รถใครเนี่ย
เพื่อนเรา
รถใครเนี่ยโอเค อ้าว
<laughs> ไอ้ตั้นยิงเพื่อน
<laughs> โทษทีไฟมันกระพริบอะนึกว่าชุดอีกฝั่งอะโทษทีเพื่อน
ข้างหน้ามีคน
ขอโทษครับ
โอเคเคลียร์
We'll take it from here. Thanks. Enemy technicals on the roof.
เอ้ยมันต้อง
โอ้โห วิ่งมาทุกวัน
ได้ยินเสียงรถไงผมจะไปไอ้นี่ไงมันบอกว่าให้
รับไปเลย1 เม็ด
มันบอกให้หยุดรถไว้แต่ว่าไม่ทัน
Site is under attack.
แล้วแม่งไปแล้ว
ไปละ
ไปหยุดรถหยุดรถหยุดรถ
ไป อยู่ก่อนแล้วกัน เอาเราวิ่งเข้าซ้ายแล้วนะไปอ่ะ
เอาเลยเอารถก่อนเลยเอารถก่อนเลยเดี๋ยวผมยิงให้รถอ่ะ
ไปแล้วไปแล้วขับไปแล้ว
ต้องรีบไปรีบไป
นั่งไง
Defenses of the crash site to hold off attacking forces.
We have to get back to the crash site.
ยิงอยู่
โอ้เยอะเยอะจัดเลย
reload
เยอะจัดเลย
ไป กำลังไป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 
ได้อยู่รอบนี้ กระสุนไม่มีปัญหาครับมีครบ ได้เวลาล้างบาง ตายตัวหนึ่งโอเคล่วงสวย
เคลียร์ กระสุนพี่ 22/130 ได้อยู่
ข้างบน
ค่อยดันนะค่อยดันเข้าไป
ไกล
มันไม่สนใจเราไม่สนใจเรา
ไกลฝั่งซ้ายไกลฝั่งซ้ายไกลฝั่งซ้าย
ตาย
โอเคล่วง
โอเคเราเข้าซ้ายแล้วนะ พี่วิ่งซ้ายแล้ววิ่งซ้ายแล้ว
ซ้ายตัวหนึ่ง โอเคล่วง
วิ่งเข้าบ้านซ้ายวิ่งเข้าบ้านซ้าย
โอเค
ตอนนี้เพื่อนเรา
เราคือเราต้องไปทางโอ้โหขวาเต็ม RPG โอเค RPG ล่วง โอ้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 
โอเคเดี๋ยวพี่ไปอา เดี๋ยวต้องดัน
เดี๋ยวผมพยายามยิงให้
เข้าซ้ายมาก่อนเข้าซ้ายมาก่อนเข้าซ้ายมาก่อน
โอเค
เดี๋ยวพี่วิ่งไปเก็บของก่อน กำลังไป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  ฝากยิงได้ข้างบนอ่ะ
ได้ อ้าวโอ้โหกำลังรีกระสุนอยู่เพื่อนให้ยา
เยอะมาก
จะน่ารักไปไหนเนี่ยเพื่อนเราเนี่ย
reload แป๊บนึงกำลังเหนื่อย
อันนึงผมเคลียร์ให้พวกข้างบน
ได้เก็
พยายามยิงให้อยู่
บมาแล้ว โยนไปบนดาดฟ้าของอาคารเป้าหมายต้องดันเข้าไปใกล้ๆมัน
โอ้ยใครยิงวะ ได้พี่แป๊บนึงแต่ขอเวลาแป๊บนึง
ได้อยู่ได้อยู่ โอ้ย ต้องดันเข้าไปอ่ะ
ข้างหน้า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  นั้นบอทหรือคนวะนะ อันนั้นไม่ใช่บอทหรือคนเพื่อนเราหรืออีกฝั่งวะนะ
ดันฝั่งไหนวะเนี่ย
นั่นหมด โอเคล่วง โอเคใครหันหน้าหาเราเรายิงหมด
ต้องไปป่าข้างบนใช่ไหม
โอ้ย RPG ใครวะเนี่ย
บ้าเกือบตาย
เดี๋ยวผมเคลียร์ข้างหน้าก่อนพี่แป๊บนึง เห็นเพื่อนเรา
พี่โดน
RPG ข้างบน
ยิงกดอยู่
ผมเคลียร์ให้
reload
พี่อย่าเพิ่งออกมาเดี๋ยวผมช่วยยิงให้ก่อน
ได้
มองแทบไม่เห็นเลย ผมยิงอยู่พี่ผมกาดอยู่
เราต้องขึ้นข้างบนน่ะเราต้องขึ้นไปใกล้มันไปป่า
ใช่ใช่ ฝั่งนู้น โอเคล่วงตัวหนึ่ง เดี๋ยวผมค่อยๆเคลียร์ข้างบนให้ก่อนนะพี่ค่อยออกมาเคลียร์ให้ได้อยู่กระสุนผมเยอะ
ขวาตาย ขวาตายขวาตาย โอเคพี่กำลังดัน
โอเคล่วงหนึ่ง
คุ้มกันด้วยคุ้มกันด้วยโอ๊ต โอ้โหแม่งเอ้ย RPG อัดเต็มหน้าเลย
พยายามยิงอยู่ เยอะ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 มากพี่ใจเย็น
พี่ล้มพี่ล้มพี่ล้ม
ผมพยายามที่จะแงะมันอยู่แล้วนึง
ต้องปาควันชุบว่ะแม่งเอ้ยเล่นลำบากจัดมุมนี้
สโมกละ
ระวังนะระวังมันยิงนะ
โอ้โหโอ้โห พี่นอนกลางแจ้งเลย
มันนอนกลางแจ้งเลย
นอนโคตรกลางแจ้งเลยเดี๋ยววิ่งเข้านี่พี่วิ่งเข้าอะไรนะไอฮอ
ใช่ใช่เก่าจะวิ่งเข้าฮออยู่
ไปอยู่กลางฮอดีกว่า
ขอฮิวก่อน
ไปวิ่งเข้าฮอ
ขอตัวพี่แดงตัวพี่แดงวิ่งไม่ได้
ระเบิดยัดไอ้น้องเจอกัน
เฮ้ยวิ่งติดฮอแล้วติดฮอแล้วติดฮอแล้ว
หนึ่งเข้าหัว นัดหนึ่งเข้าหัวโอเค
โอ้ยศัตรู
ค่อยๆเคลียร์ไป เดี๋ยวมันก็โดดโอ้ย
เฮ้ยโอ้ย
RPG จากไหนวะ
แล้วมันต้องโยนขึ้นข้างบนเหรอวะหรือว่าไงวะ
ผมว่าก็น่าใช่ใช่ปะ ที่เราโยนขึ้นข้างบนได้ปะ
โยนยังไงอะถึงไหม ปาไป
โยนไปเลยเคลียร์ไปเลยใช่ปะ
ถึงปะ
เห็นปะ เฮ้ยมันบอกว่ายืนยันเป้าหมายแล้วโอเค
ยืนยันเป้าหมายเต็มยิงเต็มยิงถึงแล้วเว้ยตรงนี้ เคสวย ฝากด้วยเพื่อน
มาแล้ว โอ้ยสวยงาม
สวย
หมดสักทีพวกนี้แม่ง
โอเคเอาเพื่อนให้ยาอีกแล้ว
Rearm, over. Roger that.
<laughs>
Second team
ไม่ต้องมองผม
take over.
ผมเกรงใจคุณมากเลยนะโอเคครับ
ยาน่าจะหมดแล้วยาน่าจะหมดแล้วเพราะว่าเพื่อนโยนให้ยาสุดท้ายแล้วโอเคผ่าน
โอเคครับผ่านแล้ว
โอ้โหมากันเต็มเลย
อันนี้คือมาเอาเพื่อนกลับใช่ไหม
น่าจะ
What's going on down there?
They're dismantling the entire cockpit around the body.
โอ้โหสภาพ พระเอก โคตรโทรมอะ
How long's that gonna take? I need an honest, no shit answer.
They can't say.
Do what you have to do. No one gets left behind.
ว้า ปลุกใจจะจัดโอ้ my god ยิงไป 34,000
เอเวอเรส ยิงกันตึงๆอ่ะ
ในรอบนี้ไวขึ้นเห็นไหมพอเราเล่นเป็นนะ22 นาทีจบเลย
อ่าใช่ไอ้27นี่แม่งมัวแต่ไม่มีปืนไม่มีกระสุนยิงไง
โอเคโอ้แต่เมื่อกี้ไปตรงฮอแล้วปลาใส่คือจบเลยถึงด้วยนึกว่าจะไม่ถึงซะละ